สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ฮัลโหล test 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 นะ วินโดยบัวสังปงทรงสิโบลีจอย <laughs> วิ่งบัวชังปง นะ ร้องเพลงจีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะดูดวงชะตารายวัน นะครับหันษามหาสนุกนะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะ ซึ่งเดิมก็คิดว่าจะตั้งนะหรือจะตั้งเพจเขาเรียกว่า เพจดูดวงดาวไปวันๆ <laughs> นะประจำในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นะครับแรม 3 ค่ำเดือน 12 ปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น นะครับจะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะบางทีมันก็มีช่วงเวลา 7 นาทีบ้าง 5 นาทีบ้าง 10 นาทีบ้าง 9 นาทีบ้าง นะในช่วงจังหวะเนี่ยก็ต้องคำนวณ นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามต่างๆนะก็ติดต่อมาได้หรือจะดูดวงชะตา นะเป็นการส่วนตัว นะครับก็ติดต่อมาได้ นะหรือจะเสริมดวงด้านสุขภาพ นะครับน้ำ เห็ดหลินจือแดงสกัด ตาหลินจีลึง นะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะบำรุงร่างกายให้สุขภาพร่างกายของท่านเนี่ยปรับสมดุลให้ร่างกายแข็งแรงได้ดีขึ้นนะครับเป็นผลดี นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ นะครับน้ำเห็ดหลินจือแดงสกัดก็ติดต่อได้ตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับนะ โอเค อันนี้ เดี๋ยว <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน นะ แหม อาจารย์ฝันดีนะ <laughs> จะไม่พูดเดี๋ยวมันเคลื่อน นะ อันนี้แรมสำหรับผู้ที่ฝันในแรม3ค่ำ ฝันในแรม3ค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะ ในดวงชะตา มาพูดถึงในเรื่องของนุ่งผ้านะครับใส่เสื้อผ้าชุดมาชุดใหม่ หรือถ้าคุณมีไปซื้อมาใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะในวันนี้ใส่ได้ไหม วันนี้ใส่ได้เปลี่ยนชุดใหม่ได้จะชนะศัตรูนะครับใครมีศัตรูเยอะๆ คุณเปลี่ยนไปเลย นะจะได้ชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายออดออดแอดแอด นะ จับตัดผมเลย นะครับแต่งผมนะเล็มนู่นเล็มนี่เล็มนั่นอายุยืนแน่นอนนะครับต่อให้เป็นเขาเรียกว่าอาการหนักป่วย หรือเป็นมะเร็งมายิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็ให้ ตัดผมหน่อยเล็มหน่อย นะสระผมด้วย นะครับ ยืดอายุได้นี่ก็เป็นปีนะ <laughs> คุณก็ลองดูแล้วกัน นะ ต่อมาคนที่ ถ้าตัดเล็บในวันอาทิตย์ นะครับมีศัตรูนะ ทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับในดวงชะตานะ <coughs> แหมอายจริงเหลือเกินอายทำไม I love you <laughs> อุ้ยวันนี้วันศุกร์ดีว่าตายตายเดี๋ยวต้องรีบทำคลิปให้เสร็จก่อน นะ นัดชากาอึมไว้ <coughs> ลืมไปแล้วนะ <coughs> อันนี้เดี๋ยว มาพูดถึง เสียงเซียมซีนะ เซียมซีประจำในวันนี้ <coughs> เป็น นะเปิดศาลเวว นางพญาเงือกก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ดูแหมเปาบุญจิ้นเนี่ยนะก็มีความเป็นธรรมนะ ช่วยเหลือทั้งคน นะแล้วก็ไม่ใช่คน ด้วยความยุติธรรมเห็นไหมความเป็นธรรมเนี่ยนะความถูกต้องความเมตตาเขาเรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นะแหมกว่าจะเข้าไปในถ้ำน้ำแข็งได้เนี่ยต้องใช้ลมปราณมากเลยนะโอ้กว่าจะเข้าได้ลำบากนะกงซุนเช่อเนี่ยถือว่าต้องมีโทษนะ ถ้าใครดูเนี่ยกงซุนเช่อถือว่าต้องมีโทษนะแทนที่จะออกความคิดนะให้หวังเจ้ามาฮั่นจางหลงเจ้าหูองครักษ์จังตั้งค่าย นะสี่ทิศแล้วให้จางเจ้าอยู่ตรงกลางนะประสานพลังไปแล้วให้ดาบพุ่งไปเปิดประตูก่อนเว้ย ให้เป่าบุญชีเข้าไป <laughs> โอ้ดูหนังสร้างอย่างนี้สิโอ้ยตลก ถ้าเป่าคิดได้ก่อนนะเฮ้ยตากงซุนเดี๋ยวไม่ได้เปิดประตูก่อน <laughs> แม่ ขำเหลือเกินโอ้โห อันนี้ได้ไปที่24นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ นะควรต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างนะท่านจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีนะครับจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่ นะเมตตาส่งเสริมคุณสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเป็นสปอนเซอร์นะ ให้กับอาจารย์เนี่ยนะหรือจะมาสนับสนุนรายการนะก็ติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับตอนนี้ก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมก็เข้ามาติดต่อกับอาจารย์ก็หลายเจ้าเหมือนกัน นะแต่ก็ต้องดูนิดนึงอาจารย์ก็ต้องเลือกนะไม่ใช่ว่ารับแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่นะก็ต้องดูก่อนนะว่าต้องลองมาใช้ดูก่อนว่าดีไม่ดี นะกินดูไป กินไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ดีกินไปโอ้ย เนี่ยผิวขาว มีนะมีเหมือนกันมีคนเอาคงเอาครีมอะไรมา ให้อาจารย์ลองใช้ดู ขอบคุณมากนะขาวจ้วบมากเลยนะ ไปดูในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกอุ้ยมืออาจารย์นี่แหมผิวเนี่ยเหมือนวัยรุ่นเลยนะแหมภาพบางทีมันก็หลอกตาใช่ไหมก็ต้องดูแลสุขภาพผิว นะ ผิวมือเนี่ยนะ ผิวกายผิวหน้าเนี่ยขาวจ้วบยิ่งกว่านี้อีก <laughs> อันนี้ ถึงไหนกันเนี่ยสิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาแม้จะล่าช้าไปบ้างแต่ก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังดีนะครับ <coughs> ในเรื่องของความรักก็อยู่ในช่วงที่มีความสุขสมหวังดีนะ ต่อมาในเรื่องของธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ก็จะราบรื่นดีนะครับ การสมัครงานนะคุณจะต้องมีผู้ใหญ่ให้การแนะนำนะคุณมีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับ ส่วนในเรื่องของคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็จะได้ผลดีนะ ดวงด้านสุขภาพของท่านเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคที่เป็นอยู่นี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานิดนึง นะครับและอาการของท่านก็จะดีขึ้นในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพืชสมุนไพรต่างๆนะที่คุณจะมาบำรุงร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระชายดำหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือน้ำเห็ดหลินจือแดงสกัดเนี้ยก็ต้องใช้ระยะเวลาในการ รักษานิดนึง นะครับกว่ามันจะปรับสมดุลก็ นิดนึง นะ แต่คุณก็ต้องปรับทุกอย่างนะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย นะไม่ใช่ว่าเหมือนอาจารย์เนี่ยกิน นะบำรุงร่างกายเนี่ยน้ำเห็ดหลินจือแดงเนี่ยนะแต่ยังนอนดึกอยู่ <laughs> อันนี้จะปรับแล้วจะไม่นอนดึกแล้ว นะจะนอนแบบเป็นปกตินะเอาให้แบบพอดีพอดี นะจะแบบรับ ดูดวงต่างประเทศเนี่ยน้อยลงคือบางทีมันดึกอะคนดูต่างประเทศที่ติดต่อมาอาจารย์เนี่ยเยอะนะบางทีเวลามันต่างกัน นะครับของเรามืดนู่นสว่างเงี้ย บางทีก็นัดเที่ยงคืนตีหนึ่งนะผมก็ไม่ไหวนะ เหนื่อยมาก นะก็ต้องเอาแบบว่าเวลาที่พอดีพอดีกันนะไม่ดึกจนเกินไปนะครับ ต่อมาอันนี้ อาการคุณจะดีขึ้นนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ ช่องท้องแล้วก็ระบบการย่อยอาหารนิดนึง นะครับในดวงชะตา <coughs> โอเคอันนี้ เดี๋ยวมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี นะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคนเกิดในวันอาทิตย์ นะคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่า คุณจะต้อง มีความเป็นผู้นำนะดาวอาทิตย์ นะชาวราศีสิงห์ นะต้องเป็นผู้นำที่ดีนะครับในดวงชะตา นะอาจจะเป็นคนที่หยิ่งนะหยิ่งยโสนะถ้าใครที่ยังไม่ได้สนิทก็ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าใครสนิทแล้วก็แบบว่าอาจจะเข้าใจกันพูดคุยกันได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นสีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าสีฟ้าไม่ดีสีที่ดีประจำวันก็จะมีแดง เขียวชมพูม่วงแล้วก็ดำนะครับสีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือ สีเขียวได้นะครับเขียวได้ <coughs> นะ สีที่รองมาก็คือสีดำสีทองสีโกโก้อัญมณีก็คือหยกมรกต นะในดวงชะตาเนี่ย แล้วก็ทิศที่ดีก็จะมีทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีดวงไม่ดีก็คือคนเกิดในวันศุกร์ นะเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เสียความรักไม่ดีการเงินไม่ดี อารมณ์และความรู้สึกถูกติฉินนินทา นะครับเจอบ่อยมากเลยคนมาดูดวงบอกทำไมทำนะครับทำงานในที่ทำงานเนี่ย นะมีคนชอบนินทานะชอบไปฟ้องนายชอบไปขายเพื่อน <laughs> จะพูดอะไรก็ไม่รู้ นะแม่ก็อย่าไปคิดมากนะมันอาจจะเป็นกรรมเก่านะ นินทาก็ช่างหัวแม่งมันนะคุณไม่ต้องไปสนใจใส่ใจอะไรเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็เลิกนินทาของมันเองนะคือทำอะไรก็ได้อย่างนั้น นะครับคือไอ้ตัวไอ้คนชั่วในที่นินทาเนี่ยนะ มันก็จะมีคนนินทามันเหมือนกัน นะฉันใดฉันนั้น จะมาบอกว่าโอ๊ยฉันดีงี้ฉันไม่เคย นั่นอะไรนะแต่นินทาชาวบ้านไปทั่วเลย <laughs> อันนี้คงไม่ใช่ นะ ต่อมานะคนที่ดีที่สุดคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยในวันนี้ เจรจาติดต่อสื่อสารอะไรประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภที่ดี นะครับพอคุณพูดไปคำหนึ่งโอ้ยลาภเต็มปากเลยนะ <laughs> ลาภ ตกไปที่ลาภเลือด <laughs> ไม่ใช่ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์การพูดคุยเจรจาของคุณเนี่ย นะก็พูดแบบไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะเกี่ยวข้องกับ ต่อมน้ำเหลืองตับไตนะในดวงชะตาคุณเนี่ยกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานด้วย นะครับเพราะฉะนั้นน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดเนี่ยช่วยในเรื่องของเบาหวานด้วยนะครับ นะแต่คุณจะต้องปรับอาหารการกินนะ บางคนแบบพอกินสิ่งที่ดีๆเข้าไปแล้วก็ยังกินน้ำตาลอยู่เหมือนเดิม แล้วคุณจะต้องลดน้ำตาลลงนะถึงจะดี นะครับต่อมาคนที่ เกิดในวันอังคาร นะถือว่าดวงชะตาคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับบางทีคนวันอังคารชอบข่มคนด้วยในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีความมั่นคงนะครับมีเงินมีทองเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมคนเกิดวันเสาร์เนี่ยพยายาม ไหว้เจ้าที่นิดนึงในวันนี้ นะคุณจะได้โชคแบบหนักๆหนักๆเลยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีในดวงชะตา นะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆนู่นนี่นั่นนะ โอเคเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายก็จะมีเฉพาะดาวพระจันทร์ย้าย จันทร์ย้ายเนี่ยเวลา 16:54 น.เข้าสู่ราศีเมถุนเล็งชาวลัคนาราศีธนู นะครับก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับชาวราศีเมถุนก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มก็เป็นธรรมดา ในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ชาวราศีธนูคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามดีนะในดวงชะตา นะครับตำแหน่งดาวจันทร์ก็เป็นอุจจาภิมุขนะอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่หน้าอุดหนึ่งตำแหน่งถ้าอยู่หลังเนี่ยเป็นอุจจาวิราชหลังนะหมายถึงผู้หญิงคนคนนี้จะต้องมองการไกลคิดอะไรล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นะครับหรือถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณ ลุยไปเลยเขาเรียกกระโดดพุ่งไปข้างหน้า นะคุณยืนอยู่บนภูเขา นะคุณก็โดดไปเลย <laughs> พุ่งไปข้างหน้าไปอีกลูกหนึ่ง <laughs> นะเขาเรียกว่าต้องแบบว่าไทยจะแบบลุยอ่ะ กระโจนไปข้างหน้าถึงจะดีนะแต่ถ้า อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะถ้าคุณจะกระโจนไม่ได้ต้องจับไว้ถอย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 มาให้เดินตามขั้นบันไดดีที่สุด นะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษในวันนี้งานดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่การเงินไม่ดีระวังในเรื่องของเครดิตความรักก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะวันนี้ สามารถพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานได้ นะครับในด้านของการเงินการทองเนี่ยเพื่อนฝูงนะจะสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของเงินให้กับเจ้าชะตา ด้วยเช่นกันนะครับดาวพุธนี้ก็อยู่ในภพปัตตนินะการเงินก็หมดเปลืองไปประเภทตรงข้ามให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็อ่านก่อนเซ็นนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยเงินเข้าครับขอแสดงความดีใจด้วยแต่วันนี้คุณจะมีความโลเลลังเลอะไรสักอย่างหนึ่งในดวงชะตาของคุณ นะครับคิดมากนะถ้าคุณคิดมากบอกไม่ถูกนะก็มาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้นะจะได้บอกได้นะในคำถามของคุณนะในเรื่องของงานเงินเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการเงินการงานเนี่ยพฤหัสบดีก็อยู่ในภพสู่ภาอยู่อาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎระวังสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บคุณมีเกณฑ์จะป่วยนะอยู่ดีๆก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะบางทีก็อาจจะขี้เกียจหรือป่วยก็ป่วยการเมืองประมาณนี้ นะในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายคุณไม่ดีใช่ไหม อาจารย์แนะนำน้ำเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือดินนะสามารถช่วยเหลือคุณได้ ทำให้คุณเนี่ยร่างกายสบายโปร่งดีขึ้นนะแข็งแรง <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพพันธุ คุณก็ห่วงใยใส่ใจในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในภพพันธุก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวด้วยเช่นกัน แต่ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารหรือข้อพิพาทต่างๆนิดนึง นะครับในดวงชะตาชาวราศีสิงห์วันนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีนะครับ ดีในดวงชะตานะ งานก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน <coughs> กัน นะดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสัชชะวันนี้ออกสื่อเลยครับ ชาวราศีกันออกสื่อจะดี นะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงินในวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะครับนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล <coughs> ชาวราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะครับดาวการงานก็อยู่ภพสู่พระงานคุณจะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะแต่งานอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่บ้าง นะดาวศุกร์อยู่ภพสหัชชะเพราะฉะนั้นชื่อเสียงของคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะอาจจะด่างพร้อยไปบ้างนะครับแต่คุณก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดถ้าคุณคิดดีทำดีมาโดยตลอด นะก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี นะในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกราศีพิจิกดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้คุณจะเป็นคนที่ปากกระใจตรงการยิงในศักดิ์ศรีนะครับเจ้ายศเจ้าอย่างดีในดวงชะตา นะแต่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาในวันนี้นะครับ มีโชคลาภเข้ามา ในเรื่องของงานก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะส่วนดาวการเงินในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องขยันในการหาเงินหาทองนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูวันนี้จะมีคนนินทาคุณ <laughs> หล่อเกินไปก็โดนนินทา สวยเกินไปก็โดนนินทา มันอะไรนักหนานะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะในเรื่องของการเงินการทองนะครับวันนี้มั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะในเรื่องของการงานก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรวันนี้เงินทับครับเงินเข้าขอแสดงความดีใจด้วย นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะซิมเลี้ยงไปได้เรื่อยๆ นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมวันนี้อาจจะเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายหาเงินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นในตำแหน่งที่ดีนะครับ ในดวงชะตาคุณส่วนในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของงานได้นะวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ความคิดไหวพริบปฏิภาณมากนิดนึง นะต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงานก็ยังอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆ นะอย่าคิดมากทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายให้ระวังในเรื่องของคดีความต่างๆเรื่องเงินเรื่องทอง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้นะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ใบที่1นะครับ <coughs> ชึบใบที่2 ชึบใบที่3โอเคนะครับให้เวลา10วินะเริ่มเจ๊กโง่สาสีโง่ฉิกป่วยก็จับ นะคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า ได้เดอะเดทนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามไหว้พระทำบุญสวดมนต์นิดนึงจะเป็นการดีชีวิตคุณจะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาบ้าง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะให้ระวังคู่เขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมด้วยนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2ที่คุณได้ปั๊บ6ไม้เท้านะถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตาการงานก็ได้รับชัยชนะการเงินก็ได้รับข่าวดีเข้ามาในดวงคุณส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะครับให้ความสนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3ที่คุณได้ปั๊บ5ถ้วยนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยเพราะว่าดวงคุณเนี่ยพยายามอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปนะครับอาจจะตกมาเจ็บก็ได้นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะมีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆมีโชคลาภลอยเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักก็มีความทุกข์อยู่ นะคุณไม่รู้ว่าจะปรับตัวอย่างไรดีระหว่างคนละเก่าและใหม่ซึ่งเข้ามานะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป นี้ให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ